เฮ็ดหลาย บ่เป็นหลานเจ้าลวกเป็นหยัง ทำอย่างอื่นกินก็ได้ลูกแมว มื้อนี้เฮ็ดกับข้าวเค็มพากันจ่มใหญ่เลยพี่น้อง ทำกับข้าวบ่ได้ซิม ฟ้าว เลยเค็มเลยบัดนี้ จ่มกันใหญ่เลย มื้อแลงจั่งค่อยเอาใส่วุ้นเส้นใส่ผักใหม่ นี่ผัดใส่หอมหัวใหญ่ใส่งาให้เขากินซื่อ เขาเอิ้นอิหยังล่ะผัดไอ้อิหยังใส่งาใส่หยังซื่อ มันบอกคันอาหารอร่อยก้มหน้าก้มตากินบ่จ่มคันอาหารบ่อร่อยจ่มเด็กน้อยเว้า เบิ่งเด้อสัวสิเก็บได้แต่ละร้อยเหรียญพี่น้องอันคลิปเฮาบ่ปัง เก็บตั้งแต่เดือนนั่นพฤศจิกา พฤศจิกาแล้วพฤศจิกาแล้วก็ธันวามกรามีนาโอ้บ่แม่นพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเดือนไหมยังค่อยได้ร้อยกว่าเหรียญสิบเดือนไหมพี่น้องยังค่อยได้ร้อยกว่าเหรียญเนี่ยว่าแต่สิเดือนเดือนนี้ยังค่อยสิได้เงินเก็บสิบเดือนกว่าสิได้ร้อยกว่าเหรียญเลยพวกนี้นี่ล่ะอันนั้นเทิงเฮาเฮ็ดคลิปเอาเองเทิงเขามาโยนเหรียญให้นำแต่ว่าก็โยนเหรียญบ่อั่นบ่ได้หลายปานใดดอกเพราะว่าบ่จักกี่คนมาโยนให้นอกนั้นก็เฮ็ดคลิปเอาเองเบิดเบิ่งได้ใช้เวลาตั้งเจ็ดเดือนกว่าสิได้แต่ละร้อยเหรียญแต่ก็บ่เป็นหยังดอกอันว่าตั้งแต่มันผ่านชั่วโมงอันอื่นบ่บ่เท่าใดดอกว่าแต่ชั่วโมงผ่านอยากได้ชั่วโมงผ่านอย่างเดียวผ่านกฎเหล็กของพี่ยูไปก่อนอยากได้ผ่านผ่านอย่างเดียวพี่น้องเอ้ยอันอื่น